สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพื่อนเตะเสด็จทุกคนครับ เกิดอะไรขึ้นกับน้องออนครับหนายากโยบาทนี่
อ้าว มาอีกแล้ว
สวยนะคะพี่น้องรถยางหัวซ้อมรับอยู่พุ่นค่ะบ่ฮู้
เอา เป็นยังไงใส่รถทุกใส่
อาจารย์โออีกแล้วพี่น้อง
รอพุ่นนะคะ
เอา
ซ้อมรับอยู่ดีๆไหมคะ
บัตตุยครับ ผมทายน้ำได้ป่ะครับเนี่ยบังบัตตุยรถสี่เหลี่ยมไป ผมทายน้ำไหม
แล้วแต่อาจารย์ครับ
เออเอาโอเคอย่าไปนะใส่เอาน้องออนน้องออนเป็นยังครับ
ผมมาผมลอยเลยไหม โอ้หยอกซื่อๆดอกเอา
ไปไปไป
หนวลซ้อมรับอยู่บัดนี้ว่าสิออกไปหาหยังกินบัดนี้มาเบิ่งหล่อรถมึงค่ะ
อืม
ตาย
ที่แรกแก้มเตี้ยมันนี่แก้มติดเลยมันเนี่ย
แม่นค่ะ
เจ้าคือแต่งตัวรอเจ้าจะไปใส่เนี่ย
พอจะไปงานมีงาน
อืมครับพี่น้อง
เดี๋ยวน้องอ่อนไปรับน้ำอยู่นะ
เออ
ไปปะ
ไปค่ะไปไปอยากหารายได้ค่ะ
เออเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วน้องออนเนี่ย
โอ้ยจะใครคือพ่อเอาน้องอ่อนไปซะเนาะ
แมนค่ะคือบ่เอาหนูไป
วาย นี่แหละน้องออนเนี่ยคนนอกสายตา
แมนค่ะ
บ่มีหยังดอก
เพิ่น หนูบ่เคยอยู่ในสายตาค่ะ เพิ่นก็เลยบ่คิดพ้อค่ะ
แมน เห็นบ่
ยังวะ
อีหลีค่ะ
ฮ่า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 
ลืมพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วอืมเสียดาย
แต่ว่าก่อนอื่นนี่อยากหนูสิเฮ็ดไหนเนาะ
สรุปแล้ว เดี๋ยวอี
มัน
บาดนี้
พอแล้วที่มาอยู่นี่อีพอแล้ว
เข้าบ่ได้ มันเข้าบ่ได้
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณหลาย
มีอยู่
ๆค่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราครับพ่อมาดครับผมมาแล้วซุปเปอร์แมันซุปเปอร์ฮีโร่ช่วยได้ทุกกรณีครับ
คร บ คนคนอยู่เบื้องหลัง
แม่น
อ
ซอยได้ทุกกรืณีเห็นบ่
มสิออกไปทางนอกบ่น้อง หรือว่าจังได
หรือว่าจะไปหากินข้าวจังหน่อยค่ะ
อืม
โอ้มันไปกินน้ำพ่อแล้วมันคนป่าปล่อยไงอยู่
มันไง โอ้ยน่ะเราแซ่บพ่อป่นปลาลวกผักเนาะ
เนี่ยนัวมากิน
ไปไปน้ำไผอาจารย์
แซ่บแซ่
อืม
บาทบอก
บแซ่บ
ไปน้ำกันบอกโอ้
ไปขั้นนั้นปะค่ะ อันนี้งานอยู่ไสเนาะค่ะ
งานอยู่ใกล้ๆบ้านพ่อใหญ่หวัง
เป็นงานแบบใดคะงานหมอลำ
บ้านนี้พ่อหวัง งานเขาเจ้าเสียแล้วเขาเจ้าแจกเขาวต่อเลยไหม
รถแห่เขาบอก
อืม
บ่แล้วอิเล็กโทษ
อ๋อ
ไปผู้เดียว
โอ้แบบอ๋อแบบ
กันที่คอยเรียนนั่นละที่คอยเรียนผู้เดียวนั่นละ
จอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เท่าไหรคิดเท่าไหร
ฮะ
คิดเท่าไหรกันกันเอง
กันเองเพิ่นจ้างไปสองพัน
กันเองนะ
แม่นบอกไว้เลย
โอ้ว่าเสียจากสามพันหา
โอ้ยได้ตัว
เอา
อันนี้งานขอกันดอก
อันนี้นะเก็บ
อืม
ฝนคือลงเม็ดใหญ่แต่ละ
เก็บ
จังหวะ
น้องลาเขามาข้างในก่อนบังไปไม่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 ได้
โอ้เพิ่นบ่ได้เอิ้นพี่ดิ โอ้เพิ่นไปเอิ้นพ่อติ
เข้าห่มกัน
เอ้าหนูถามน้องว่าไปเปิดช่องน้ำผู้ใด
เออ
น้องเลยว่า ไปหาพ่ออำนวยเลยค่ะท่านว่าหนูยางมาหนูไปเปิดหา
อืม
อันพ่ออำนวยคนใดค่ะ
เออ
มามาที่ว่าเปิดช่องติจ้ามามาท่านเอ้าซั่นเนาะหนูกับช่องคือกันเราบ่ท่านเฒ่าค่ะเราบ่ท่านเฒ่า
อ๋อ เอิ้นพ่อบาดเดียวแล้วเศร้าเปิดให้เลยติ
เอิ้นพี่เอิ้นพี่เอาค่ะ
พ่อ
เมื่อเปิดไห้มองเอื้อท่อนี่ละ
เด็กน้อยพาหนูเอิ้นไหมค่ะ
ยังก่อนยังไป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 คุยกับเรานะ
เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่นั่นตอนหนูสิมานะคะเด็กน้อย
เออ
เด็กน้อยแต่มันก็เด็กน้อย
บอกว่า พี่ออนพี่ออนพี่ออนสิไปเปิดช่องสิพี่ออนไปหาพ่ออำนวยเลยเด้อทางผุดหนู
เขาก็เด็กน้อย อ่า อ่า
เออ
กับหนูบ่ทันได้เคยเห็นว่าพ่ออำนวยนี่คือผู้ใดพี่เข้มก็บอกหนูว่าไปไปเลยไปหาพ่ออำนวยล่ะอยู่นั่น
อ่าอ่า ก็ ยังไม่เคยมายังไม่เคยมา
หนูย่างมาหนูอันนั้นหนูมาเปิดช่องค่ะพ่ออำนวยคนใดค่ะ
เป็น
คนใด
ก็มามามาสั่นว่า
ยังไงบ้างเนี่ย
เออ
หนูก็เลยโอ้แต่สีเล่าเดี๋ยวเหรอหนูก็เลยเอ้าพ่อท่าน
ก็ถือว่าโอ๊ยบ่อยู่บ่อยู่
ฮ่า
พ่อบ่อยู่พ่อไปเที่ยว
จะคือ
ฮ่า
จะจะคือบาวตันดิพวกไข่ไหมว่านไหม
เออ
ว่า
พ่อพ่อ
พ่อพ่อพ่ออำนวยครับพ่ออำนวยครับผมจะเปิดช่องได้ยังไงครับปะนะพวกสองเทียเด้ข่อยกับบ่หันเด้บ่ได้เอิ้นบ่ว่าข่อยว่าบ่เอิ้นข่อยไหม
เอาบ่
ข่อยว่าบ่เอิ้นข่อยข่อยเลี้ยวเบิ่งอยู่
โอ้ยเอิ้นพ่อกันโดนเลย
พวกเที่ยวสอง พ่อพ่อพ่อผมอยากเปิดช่องมานะ
เอิ้นพี่ก็ได้ดอกค่ะแล้วบ่ท่านเฒ่า
เออเนี่ยเออ
เออพี่
เดี๋ยวเปิดให้สองช่องเลย
นี่ นี่
แช่ให้พร้อม
เวลาหนูทายหนูสิทายสิเนาะจับโทรศัพท์สองอันเลยเนาะค่ะ
เข้าไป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  แล้วเราแชร์ใส่ช่องไงเลย
จะตัวจะว่าสองจะว่าสองมาตรฐานบ่
เอาเอาให้เพื่อนเบิ้งแล้วบอกว่าช่องแบบใดจังได
อ๋อนี่นี่นี่หนูเปิดช่อง
เอาเอาฝากจะฝ
เอาเปิดแล้วดิ
มาใหม่ค่ะฝากเนี่ยด้วยค่ะ
ากฝากเปิด
อ่า
เปิดแล้ว
แล้วเปิด
เปิด
เปิดแล้วค่ะ
แล้ว
แล้ว
เอา
เดี๋ยวรออัพคลิปบ่นี่
อ่าโชว์โชว์โชว์ก่อนว่า คลิปแรกแหกหมานสิเอา
เดี๋ยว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 
ให้จะได้เบิ่งให้ติดตามฝากช่องอาจารย์โอลำเพลินเต้ยเสดิร์ดใน
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะ
เต้ยเส
เด้อ
นี่ค่ะโอ้ยลูก
ด็จลำเพลิน Official ครับ
โอ้ยยังแตก
ลูก
แล้วก็
ฝากได้ด้วยค่ะพี่น้องนี่
อ่า
ออนที่ดาลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องฝากติดตามด้วยนะเด้อว่าท่านในลง
อ่า
คนที่ตามตอนนี้หนึ่งคนละตัวเนี่ย
คลิปนะคะ หัวก้อนนี่ค่ะ
มาเอามาทางนี้เอามาทางนี้
หัวก้อนหัวก็เปิดช่องว่างหันค่ะ
ไปไว้
เอาบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสกัน
สดสดร้อนร้อนๆ
FC
โฟกัสกัน
เอาเดี๋ยวโฟกัสจังหน่อย
FC ช่องของ
นี่ครับออนธิดาลำเพลิน Official น้อง
อาจารย์โอ
ของอาจารย์โอแล้วก็ของอ่าพี่เบาวตุ้ยนะคะ
ออนของเราครับ หรือว่าแม่ เขาจะรู้จักในนามช่องนี้คือแม่บีสอง
อืมค่ะ
งาน
อ่า
แม่บี เอามือนี่คือหมานเถอะว่ามือนี่รถเป็นหยังมือนี่เอาเอารถมาจอดปุ๊บ
รถยางหัวค่ะ
ยางหัวเลยฉลองช่องใหม่
รถยางแบน แม่รถ
แม่น
ยาง
ยางแบนครับ
ค่ะจะลองรถ
หัว
เป็นแผนสูงจริงๆเป็นอะไรนะวันเนี่ย
อ่า จริง ๆ
จอ
จริง ๆผมปล่อยลมเมื่อไหร่จะให้มาอยู่นี่
จอแบบ
กำลังชิเมาอยู่
บอแมน
เห็นบ่เห็นบ่
กำลังชิเมาอยู่ จริง ๆ แล้วยางบ่เดียบแบนพี่น้อง
แม่นพี่น้องบ่ได้พูด
อ่า
เกิดจากอาจารย์อำนวยครับอาจารย์
บ่ได้หยังดอก แม่น
ว่า
อำนวยแล้วปล่อยล่มยาง
เป็นแผนแมันบ่ค่ะเป็นแผนโอ
แมน
เป็น
ครับพี่ครับ
้
แผนเป็นแผน
ออนที่ดาลำเพลินเนาะจังไดกับเอฟซีบาซีเวซี่สาวหน่อยมา
บอน้อง ยังบ่หูจักน้อง
ฝาก
เป็นของใจ
เลยว่า
ได้เด้อ
ไปเด้อ
เออน้องออน
เอออยากให้อยู่นั่นกันโดนๆเนี่ยเฝ้าไปกันจะไปกินข้าวกันไปขั้นนี้ก็ได้นี่ขั้นนี้
เนี่ยเนี่ย
นี่ขั้นนี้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 
สายปันด้วยค่ะเนี่ยสายปัน
อืม
เอาอีกแล้ว อันอันแผลเก่า
เอา
ฝากได้เด้อค่ะ
ยังบ่ทันได้เคลียร์อยู่เดียวนี่
เอาแพ้แพ้ไม่ใครเห็นสิ
แม่นแผลนั่นก็ยังเป็นแผลอยู่
ฝากได้เด้อค่ะฝากเบิ้งรถให้หนูเนี่ย
เอาฝากเบิ่ง
เดี๋ยวนะพอแล้วมาแล้ว
มีผู้ใดเบิ่งให้บ่นี่บัดนี้เอาไปเบิ่งแล้วเป็นจังได
มาแล้วทีมงานเขามาอยู่บัดนี้ผมมาแรกผม
สิบ่ได้ทั้งเงินทั้งเปิดช่องทั้งเปลี่ยนยางให้บ่ค่ะ
ตอน ตอนแรกเอาเว้าจากใจจริงเลยเด้
ค่ะ
เอา
รถนั่นคันนี้มาจอดตรงนี้มันว่าตอนแรก
ค่ะ
วันนี้สิไปซื้อกับเขา
ค่ะ
อืม
บอกว่าได้เฮ้ยรถผู้ใดมาจอดวะอืมปล่อยยางซะนะวะแหม้
โอ
คิดคิดคิดปล่อยยางกันนะคิดเล่นซื้อๆแต่ว่าบ่ได้เฮ็ด
ความหมายมาต่อ โอ
ใส่ความคิดสั่งค่ะ
อีหลี
้เรื่องมีอยู่ว่าพี่น้อง
บ่ บ่คิดคิดอยู่ว่าอยากปล่อยยางเด้วะมาเบิ่งเอ้ายางคือเปเลยแค่คิดซื่อๆแหม
แมนบอแค่คิดนี่เลย
โอ้น้องออน
อะ
มันบ่แมนเด้มันบ่มันบ่ได้
อะ เอาถ้าออนนี่แสดงว่าเติมร่มไปนี่
แบนง่ายอย่างนั้นเด้
คือว่าใส่ได้แมันบ่
มันอาจจะได้ดอกค่ะหนูคิดว่า
เอาจานโอไปสูบให้แน่ไม่สูบ
มัน
เอาวะ
เดี๋ยวให้ผมหมายเบิ่งก่อน
หนูว่ามันอาจจะหัวเลยค่ะ
หัวเพราะว่ามันแบนเลยไหมมันบ่ได้ซึมเด้
คันมันมันมันลงขนาด
มีผู้ใดลักปล่อยตัว บ่มีแผนผู้ใดตัวฮะ
โอ้ก็ย้อนบอกเอาสูบมาโอ
คันแม่นคันแม่นเป็นแผนอีหลีกะสิแถวแถวๆนี่แหละค่ะหนูว่า
้ย คิดว่า
ปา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 มามาที่ได้กินข้าวเลยที่ได้กินข้าว
อาจารย์จะออกไปข้างนอกดิ
ไปเบิ่งทางคุณกันค่ะคุณน่ะ
แมนแมนแมน
ออกได้ป่ะเนี่ย
พอแล้วกำลังเปลี่ยน
ไป
อ่ะผมเสียเสียเสียพ่อซอยดีนะ
ไหนโอ้ ยพ่อ
อืมซุปเปอร์ฮีโร่ของเราครับซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา
แต่ว่า กับมาจอด อาจารย์โอกับมาจอดมัน
โอ้ขอบคุณหลายๆนะคะพ่อ
ผมมักจอดพิษไทยเจ้าตัว
เจ็ดเจ็ดสองแทงเสียแทงเสีย
แม่น
เสีย
เออ
อีหลีเหรอ
แล้วอย่ามาแทงอาจารย์โอเด้อ
นี่พี่น้องนี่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 อย่าลืมเด้อกสเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองขอนแก่น
แม่นอยู่
เอา
ครับ อันนี้อันนี้ลูก
สร้างมาด
อันนี้อีหยังครับเนี่ย
ก็ได้พ่อมาที่แล้วพ่อซอย
ไป นะ
ประมาณลูกลูกแรงคือพอแรง
สร้างมาดคือเป็นแนวนี้ปกติแล้ว
พอเรื่อง
พอแรงเตี๋ย
ไม่มาแบบนี้
น่าซื้อเด่นซื้อใหม่ก็ไม่มันพากันมาบึ้มๆเห็นป
เอาลังลังรวยรวยมากปะนี่
มันรถแตกส่วนมากหมดอ่ะ
ปกติใส่ยากยาก
อ่า
กูที่ใส่ยากเนี่ย
บ่มันกันไปเอาเอายัดรถอยู่
พูดพวกนี้พี่น้องแตกส่วนมากแบบเนี่ย
สูกับพระกันซัวจะให้
กำลังใจค่ะกำลังใจ
อืมว้ายกำลังใจอะไรเลย
เป็นแต่กำลังใจซื้อ
งานเวทีแล้วเหรอบ่งานเวทีแหม
เดี๋ยวอันแรกแล้วครับผมคือได้แล้วครับผมี
อ ไม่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 
นี่ผมบอกเลยครับ
มันหยัง
มากวนยังเลยนี่
ผมบอกแล้วน้อง
เอ๊ะ
น้องออนนี่ที่เป็นขวัญใจคนวอยคนต่อไปผมบอกตรงเลย
ฮะเสียมาซอยเอาเขิน โอ้ก็บ่หมุนให้พ่อตัวพ่อกันยืนเบิ่งไง
เพราะว่า เพิ่นหายใจน้องมันเพิ่นหายทีมงานเบื้องหลังครับว่ามื้อนั้นเขาเจ้าหายใจเพิ่นครับเนี่ยครับผมได้อาจารย์
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ อยู่น้ำกันก็ฮักแพงกันนั่นแหละค่ะ
ที่เป็น
อืมแม่น
พี่น้อง
ที่เป็นขวัญใจคนวอยคนต่อไปบอกไป
แม่นแม่น
อ่าแม่ข่อยได้น่ะ
เลยน้องออนนี่บอกตรงเลยนี่
แม่ข่อยได้น่ะ
ตรงๆดี
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
นั่น
เอาออกให้แล้วเนี่ยเก้าอี้นะ
นี่ครับพี่น้องครับพูดถึงว่ากับบริวาต้องจำเป็นต้องมีอย่างแลกเปลี่ยนดอกที่สาวหน่อยเฮาเพิ่นฮักแข่งกันนี่แหละครับบ่ต้องห่วง
เจ้ากับแม่เขาไปยืนคู่กันตรงไหน
นี่ครับ
ฮะ
ก็หยอกกันซื้อเด้อพี่น้องเด้
เจ้ากับแม่เขาไปยืนคู่กัน
อ๋อ
อ
ก็เด็กสิบเอ็ดแล้ว
แม่บี อ๋อแม่บีเพิ่น
ไม่บีไม่บี
อืมครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดดีครับผมที่นำใจครับไม่ต้องห่วงเลยครับ
พอดี
สาวหน่อยเฮาเนาะ
โอ้ยคนละ
มีแต่คนมีน้ำใจค่ะ
แมน
เพราะว่าเพิ่นอยู่กันแบบพี่แบบน้องอีหลีเด้อค่ะ
มาเบอร์
แบบอยู่แบบ
อืม
มาเบอร์
ฮักแพงกัน
โอ้ยเขาว่าได้
ดูแลกันไปจังซี้นะคะ
อืม
ไป
มันไปแล้วคุณมันไปแล้วคุณ
ไปวันแล้ว
มึงเกี่ยวมามึงรถมึงอ่ะน่ะ
ดูแลกันไป ไปแล้ว
บอสเกี่ยวกุญแจรถมันมา
จังได้ก็ขอบคุณพ่อพ่อเด้อพ่อสุดยอดเลยครับเขาบ่ได้พ่อได้เวียนกรรมเลยเฮา
เร็วเร็วเลย
แม่นค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
กรรมของเวียนเลย สงสัยสิได้โบกรถ
ตั้งแต่อยู่ไอ้
โบกรถโดยสาร
ไปเรียนใน หน่วยหน่วยสองเนาะเขาไปเรียนอยู่บ้านจวด
ครับ
ปากซี่มา
เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนิดพี่น้องเป็น
ผมไม่ได้ไปได้
ขนาด
กำลังใจน้องออนครับพี่น้อง
ขันด้วยสอง
ฝนตกเด้อค่ะ
บ่ได้ไปเด้
แล้วก็อย่าลืม
ผม
ฝนตก
ครับฝาก
ผมไปด้วยนึง
เพิ่นก็พากันตากฝนเฮ็ดให้ไหมคะพี่น้อง
ช่องฝากช่องให้เพิ่นนะครับพี่น้อง
เบอร์เบอร์สิบเจ็ด
พัดจดน่ะด้วยด้วยสองบ่
ออนที่ดาลำเพลิน Official พี่น้องเนาะถ้าอยาก
เบอร์สิบล้อละ
ผมไม่ได้ไป
ฝากช่องทั้งยางหัว
ฝากในเด้อค่ะมื้อนี้เปิดช่องใหม่ค่ะพี่น้อง ออนที่ดาลำเพลิน Official ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามนั่นนะเด้อแล้วก็ฝากอ่าช่องพี่บ่าวตุ้ยด้วยนะคะพี่บ่าวตุ้ยแม่นบ่ค่ะ
นั่นมาแล้ว เบอร์ไหนเอา เดี๋ยวก่อนเบอร์ไหน หัวใหญ่หัวน้อย หัวใหญ่หัวน้อย
แม่นบ่ค่ะ
ครับแมนครับบอสพี่
เอาหัวน้อยก็หัวใหญ่
ลำเพลิน Official นะคะ ฝากกด
ทั้งอยากฝากช่องทั้งอยากยางหัวพี่น้อง
ฝากช่องเจ้าของพร้อมและก็ของพี่บ่าวตุ้ยพร้อมนะคะ แล้วก็ฝากเปลี่ยนยางให้หนูนะแม่เด้อ
เอาวนมาทางพี่น้ำ เอาวนมาบ่เนี่ย
ค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนกัน
ฝากฝากด้วยนะคะ PPSC ค่ะอ่าน้องออนนะคะ
เอา ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เปิดช่องไมค์มือนี่สดๆร้อนๆเลยค่ะต้อนรับนี่ต้อนรับอย่างหัว <laughs> กับช่องนะคะ กับช่องออนทิดาลำเพลิน Official นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามน้ำในเด้อละกะ ช่องนะคะ
อาจารย์โอ
อาจารย์โอ
เต้ยเสด็จ
นะคะ เตยเสดิร์ดฝากติดตามน้ำในเด้อค่ะกดไลค์กัด
คร บ
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอเคครับ ตอนนี้หัวเปียกแล้วครับฝนตกครับ
หัวเปียกหนูคือกันค่ะหัวเปียก
โอเคครับขอบพี่ครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
เอาไปที่บ้านเลยเด้อ
เดี๋ยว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 
ครับแป๊บเดียวก็แล้วครับพี่น้อง
อันดับแรกเกือบผมคือขาดครับพอดี
สั่งหลายหลายไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวก็แล้ว
เป็นหยังมาเนี่ย
เอ้าเกือบขาดอีกทีครับ
โอเคครับ
เหยียบข้างขวาง
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ